เราต้องตัดนะฮะมันจะได้เป็นชิ้นๆสุกเร็วๆเดี๋ยวผมจะลองกินน้ำ อุ้ย อุ้ยเย็นเย็นชิบหายเลยทุกคน ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย สีสวยฮะคล้ายๆหนอนอะไรไม่รู้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เขียนเจอเนี่ย
ไม่มีใครสนใจเลยโวยวายโวยวาย
สวัสดีครับผม ทัชชี่บอย ทำไมวะ Yeah I'm Thuchy Boy
Mamacita look at my shoe.
ฮะ ตอนนี้นะทุกคนเราอยู่กันที่ ใจกลางเกาหลีใต้
พูดอะไรวะ
ตอนนี้ผมอยู่กันที่โซลและรอบนี้นะครับคนเราได้ทำการค้นคว้าวิจัย เรียบร้อย ผมได้ไปเจอร้านร้านหนึ่งผมบอกเลยว่าคนไทยแทบจะน้อยมากหรือไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะว่าร้านเนี่ยมันคือมีอยู่ในเกาหลีนั่นก็คือ เรา มึงด่ากูทำไมเนี่ย
ตกใจ
เราจะไปติด กลางหุบเขาน้ำตกที่เกาหลีกัน
เขาต้องไปไหม
ไป
เขาหิวข้าวอ่ะ ท้องเขาร้องแรงมากเลย
แต่ก่อนที่เราจะไปนะทุกคนผมแอบเห็นอาจุมม่าเว้ยเขาใช้ตุ้ยมาร์กหน้าแบบโคตรล้ำเลยนะ Foreo ยู เอฟ โอ ทู คือผมมาเห็นอาจุมม่าเขาพกมาเกาหลีด้วยแล้วก็ใช้ทุกวันเลยทุกคนคือผิวหน้าอาจุมม่ามันดูแบบสุขภาพดีมากทุกคนทั้งที่แบบว่าอากาศเกาหลีตอนนี้นะคือมันโอ้โหร้อนแบบร้อนแบบบัดซบอะทุกคนผมก็เลยเตรียม Foreo ยู เอฟ โอ ทู ของผมมาจากไทยเหมือนกัน ตั้งใจฟังให้ดี ต่อไปนี้คือช่วงสปอนเซอร์ คือผมเนี่ยเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับทุกคน ตั้งแต่รุ่นแรก บอกเลยว่าชอบมาก รุ่นนี้มีการรวมสามเทคโนโลยีมารวมกัน เรียกว่า Hyper Infusion Technology หนึ่ง Ultra Fast Thermotherapy เพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิไวขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง ห้า เท่า ปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า องศา ปล่อยความร้อนเพื่อเปิดรูขุมขนทำให้มาร์คซึมผ่านผิวได้ดียิ่งขึ้น สอง Ultra Fast Cryo Therapy ลดอุณหภูมิได้ไวขึ้นถึง ห้า เท่า โดยลดสูงสุดได้ความเย็นถึง ห้า องศา เป็นการปล่อยความเย็นเพื่อกระชับรูขุมขน ช่วยลดอาการบวมได้ดี สาม T-Sonic Pulsation เทคโนโลยีการสั่นที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Foreo ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและผลัดวิตามินสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกและเทคโนโลยีสุดท้าย Full Spectrum แอล อี ดี Light Therapy ช่วยให้ผิวได้รับการปฏิบัติอย่าง ล้ำลึกย่นเวลาในการมาร์กให้เหลือแค่ เก้าสิบ วิเท่านั้นเรียกได้ว่า ผลัดสกินแคร์เข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกได้จริงๆนอกจากนี้ ยู เอฟ โอ Activated Mask มีถึง สาม Collection Daily Duo สำหรับการบำรุงผิวที่สม่ำเสมอ สอง Advanced ที่รวมมาร์คเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผิวที่แตกต่าง เช่น ผิวขาดน้ำ ผิวมัน ผิวอ่อนคล้อย
ย่อนย่อนค่ะ
หย่อนคล้อย และคอลเลคชันที่ สาม Farm to Fresh ดึงส่วนผสมที่ดีสุดจากธรรมชาติมาไว้ในมาร์คเช่นมะพร้าวน้ำผึ้ง เอไซเบอรี่ ทั้ง สาม คอลเลคชันนี้มีถึง สิบสอง สูตรเลย ไปลองเลือกดูจบการโฆษณาเรียบร้อย เริ่มต้นเปิดแอป Foreo เรียบร้อยเด้งเข้ามาปุ๊บนี่ ยู เอฟ โอ สอง ยู เอฟ โอ หนึ่งแล้วก็มีอยู่แล้วปึ๊บกดเข้าไป พอเข้าหน้าแอปนี้ปุ๊บใส่มาร์คซะ ชูฉีกซอง เปิดฝา เอามาร์คใส่เข้าไป ปิดฝา <laughs> เปลี่ยนสีแล้ว โอ้โห feeling ดี อุ่นๆนะอุ่นๆอุ่นๆคือในแอปเขาจะมีวิธีใช้อยู่นะครับคนว่าให้เราแบบทำตามเขาอะเลื่อนล่างเลื่อนบนอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่รู้จะใช้ไงก็ง่ายๆเลย อุ้ย กลายเป็นสีฟ้าแล้วตอนนี้เริ่มเย็นนะทุกคนเริ่มเย็นแล้ว อุ้ยเย็นแล้ว ผมเลือกใช้ sheet mask แบบ green tea นะทุกคนเพราะว่าผมเป็นคนผิวผสมเนาะและมันเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำด้วยเพราะมีส่วนประกอบจากชาเขียวและสารสกัดจากสมุนไพรโบราณ Almas Extract ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสสุขภาพดีพร้อมเติมน้ำให้ผิวอีกอย่าง ยู เอฟ โอ ทู ต่างจากรุ่นเก่าคือมี Customize Routine Mode ที่สามารถใช้งานตามใจชอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นการสั่น เวลา อุณหภูมิ หรือแสงในการบำบัดผิว แต่รู้สึกว่ามันเล่นเล่นไอ้นี่ได้ดิเล่นไฟได้ด้วยนะนี่นี่นี่ โอเคครับคนเก้าสิบวินาทีผ่านไปเสร็จเรียบร้อยคือดูผิวหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ทุกคนทำให้หน้าเราดูดีขึ้นขนาดเนี้ยพร้อมออกไปเจอสังคมข้างนอกสาธารณะแล้ว ตอนนี้ผมพร้อมทุกอย่าง ที่จะลุยไปปิ้งย่างกัน โอ้ย ขึ้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว ปวดหลังตาย ตอนนี้เรากำลังรอแท็กซี่นะฮะ
ไปไหน
จะไป ติดกลางภูเขา ที่ไทยนะจริงๆเราลุยมาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นติดเกาะติดทะเลติดป่าอะไรเงี้ย นี่คือป่าภูเขาที่เกาหลี
แล้วปกติคะติดอะไร
ติด นี่ หมายถึงว่าเคยติดโควิดมาก่อน
เราจะไปปิ้งย่างค่ะทุกคนมีแม่น้ำแล้วก็มีเขาซึ่งบอกเลยนะคะเป็นที่แลมากเลยเพราะว่าเราไปรู้มาจากคนเกาหลีแท้ๆเลยทุกคนเราต้องเรียกแท็กซี่นะคะไปเพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆมันต้องแบบว่าถ้าเกิดเป็นรถไฟมันต้องต่อรถบัสอะไรเยอะแยะแล้วแบบใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงแต่เนี้ยเราจะไปแค่สี่สิบนาที
ได้แล้ว
เหนื่อยมองผู้ชายเกาหลีเหรอ โอ้ยเนี่ย
มองมองไม่ได้เลยไง
ที่นี่เหรอ
นี่ที่มาบ้านใครหรือเปล่า
เราบ้านใครวะเนี่ย ใช่ร้านนี้เหรอวะไม่ไม่รู้
ร้านนู้นร้านนู้น
ร้านนู้นเหรอ ใช่ป่ะร้านนี้แหละน้ำหนึ่ง
ฮะ
น่าจะใช่ ใช่แหละแต่ทุกคนดูข้างในมันเป็นเขาเป็นป่าหมดเลยอ่ะลองไปเดินดูก่อนไหม เฮ้ยมันแรงเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันตามหัวกู หยุดเลยไอ้แมลงหมก
อุ้ยน้ำใสมาก น้ำใสมาก
เฮ้ยนี่แหละที่เราจะมา
ธรรมชาตินี่โตอยู่เหรอนี่ยังโตอยู่ปะ
ใช่ แต่มันก็ค่อนข้างจะ เฮ้ยตกใจเจอนก โอ้ คนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะไม่เป็นคนไทยเลยอะ คนละร้านแล้วบอกว่าเนี่ย อุ้ยใสมาก โคตรธรรมชาติอันนี้นะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านซัมชุนลีโกอยู่ในย่านจิงวังดองนะฮะจริงๆหมู่บ้านแถบเนี้ยมีมานานนะประมาณห้าสิบสามปีเว้ยเขาเรียกว่าหุบเขาบุกฮันซานเพราะว่ามาช่วงหน้าร้อนอ่ะจะดีมากปกติตอนเราอยู่ในโซลเดินเป็นโซลเป็นไง
คนร้อน
เออแต่เนี้ย
เฮ้ยเออ
ตรงเนี้ยไม่ร้อน
มันเย็น
ใช่มันเย็นแบบว่ากำลังกำลังดีเฮ้ย ไงเราไปลอง
แกไป คุยภาษา
คือ
อะไรดีกับเขาดีวะ
ภาษามือไหมฉันอยาก
ลองภาษาอังกฤษเผื่อเขารู้
ฉันนั่งกินตรงนี้อ๋อ
ภาษาไทย
ผมจะบอกเทคนิคให้นะคนคือถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะคุยกับเจ้าของร้านไงแบบไม่รู้จะทักคนไหนอะทำท่างี้ไว้ เมินกูเลย อ่ะ I wanna sit there. I wanna sit there.
How many people?
Three three. Okay, thank you. Okay, ไป let's go. เรียบร้อยผมคุยให้เรียบร้อยเซจานิมไปไหนแล้วล่ะ
โอป้า
ทำไมเซจานิมไม่เดินตามเราป่ะเรามายืนเกินตรงนี้อีกแล้ว
เสียยังมีมาเขายังหนุ่มอยู่เลย
เซจานิมแปลว่าเจ้าของร้าน
อ้าวรู้แปลว่าลุง
แต่ว่าเท่าแก่ลุงบ้าอะไรล่ะลุงนั่นมัน uncle
ไม่ใช่เขามาแล้วเขาเสิร์ฟมาให้เรา
อ่า
ก็ขำไม่ทันอะ
Nice good very good beautiful โอ้โอ้ sorry เมนูเขานะทุกคนนี่ร้านนี้เมนู คือ ไม่มีรูปสักอันโอ้ราคาเอาเรื่องนะเนี่ย อันละเจ็ดหมื่น เพื่อธรรมชาติเราต้องรับได้โอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการแปลเมนูเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยนะอันแรกเป็น smoked duck ผมคิดว่าน่าเป็นแบบว่าเป็ดลมควันนะแต่เราไม่ชอบกินเป็ด
เป็นเขาว่าจะกินเป็ดไม่กินหมูเพราะหมูมันกินในเมืองได้
แต่ฉันไม่ชอบกินเป็ดไง
แกก็ต้องลองมาถึงนี่แล้วแกไม่กินของ local ได้ยังไง
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเมนูเป็ดเหมือนกันมันชื่อว่าหนึ่งลีแบซุปผมไม่รู้มันคืออะไรมันมีคำว่าชื่อว่าหนึ่งผมก็เลยมาลองกินไม่รู้รสชาติมันจะหนังเหนียวเหมือนน้ำหนึ่งไหม
แหม อะไรได้ยินคำว่าหนึ่งก็เอาไปหมดเลยนะชอบไปหมดเลยเหรอ หมายถึงหนึ่งในหัวใจของทัศน์หรือเปล่า
เนี่ยหนึ่งลีแบกซุกอ่ะมันเก้าหมื่นวอนนะทุกคน
แกไม่เข้าใจฉัน
เก้าหมื่นวอนเลยนะประมาณเกือบสองพันเจ็ดบาท โคตรแพงไปขนาดที่แบบ
มันแพงขนาดนั้นสั่งของแพงแบบนี้มาได้ไง
อ้าวก็แกบอกให้สั่งเป็ดมาแล้วคนไม่มีอีกเมนูหนึ่งที่แบบงงมากชื่อเมนูว่า Herbal Medicine ผมคิดว่าน่าจะเป็นเป็ดสมุนไพรนะแล้วก็เลยไม่เอานะเพราะว่าคิดว่าแบบน่าจะ
สมุนไพรเกาหลีอะไรเงี้ย
มีอันนึงน่าสนใจมาก Mountain Chicken
ไก่ภูเขา
ไก่ภูเขาอารมณ์เหมือนไก่ป่ามันจะแบบหนังมันจะเหนียวเหนียวตัวใหญ่ๆกว่าอะไรเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนั้นแต่เราก็ไม่เอาเพราะว่าเราเอาไอ้หนึ่งแบร์ซุปไปแล้วมันน่าจะเจ๋งกว่าแล้วเราก็สั่ง
อืม
pork belly นะคือหมูสามชั้นไปสั่ง pickle
ของมันต้องมี
ดอกดอก pickle ดอกดอกผมคิดว่าจะเป็นพิซซ่านะเหมือนพิซซ่านะแล้วมี hand tofu กิมจินะครับก็เป็นน่าจะเป็นซุปกิมจินี่แหละแล้วเราก็สั่งมุก
อันนี้ง่าย
squid peanut น่าจะเป็นถั่วใส่กับ ปลาหมึก เออไม่รู้หรอกก็สั่งเรา
<laughs> แปลมาแปลกๆ
ก็ลองลองสั่งดูก็อย่ามาดูกันว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ทุกคนแต่อันทางนู้นเขาดูสบายกันมากเลยอ่ะดูดิเขาก็ยิ่งมันยังกลางแม่น้ำด้วย
เอ้ย อันนี้บอกก่อนนะว่าเราไม่รู้ชื่อร้านจริงๆนะ insert ที่อยู่หน้าร้านให้เราเข้ามาอะนะทุกคนใครอยากไปต้องตามไปตรงนี้เองนะบอกแม่จริงๆนะคือมัน มัน rare มากมัน rare จริงๆใช่
เกินความสามารถของเราไปหน่อย ที่จะบอกแปลชื่อร้านออกมา
ใช่ให้ทุกคนอะเอาภาษาเกาหลีอะไปใส่ในกาเก๋าแมปอืมมันมันจะแบบมันถึงจะขึ้นต้องเป็นภาษาเกาหลีนะภาษาอังกฤษไม่มี ชิบหายแล้วหมึกพีนัทมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตามชื่อ
หมึกพีนัทแล้วก็ซอสแต่ว่าร้านเนี่ยค่อนข้างนานมากนะพูดตรงคือนานจริงๆนะใครมาทำใจ
ยุงตัวใหญ่มากเลยอะ
ยุงตัวไหนกล้ามากัดจุมะฉันไม่ยอม ทำท่าเจ็บหน่อย กูหักมือมึงอยู่ กูไม่ยอม ไม่ให้เข้าใจมุกกันเลย ที่เราสั่ง drink ไปนะฮะแรกผมนึกเป็นน้ำเปล่าสรุปคือน้ำเปล่าให้อยู่แล้วเพราะลืมไปว่าที่เกาหลีอะน้ำเปล่าก็คือน้ำก๊อกแต่น้ำก๊อกเขากินได้นะ
ถั่วงอก อร่อยมาก
แกหิวแล้ว
อืม
หมูไม่แค่นี้จริงเหรอวะ
อืม
นี่คือหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันวอนนะคนก็ประมาณ หกร้อยบาท
มันน้อยจังวะ
โอ้ยจริงถือถือว่าแพงนะร้านเนี่ยผมว่าเขาน่าจะขายแบบเน้นบรรยากาศอะ
นี่ไปตามเขามา
ไม่คิดว่าฉันไปตามแล้วเขาจะคุยกับฉันรู้เรื่องไหม
แล้วทำไง
ต้องรอเขามาเสิร์ฟอันต่อไป เขาต้องเสิร์ฟที่เป็นหม้อเราก่อนแล้วก็ให้เขาทำอันนี้
แต่เขาไปสดโต๊ะอื่นแล้วอะ
โอ้ยจะว่ากรีดลั่นร้านเลยมั่งเจอบางมุมเดี๋ยวจัดการให้อุ้ยดำ
เฮ้ยเขากลัวนี่
เดี๋ยวไม่เป็นไร
โอ้ my god ตุ่มมันมีลายมีพิษป่าวะ
ยัง ใช่ ต้องไปปล่อยไหนดีวะถ้าปล่อยมันจะกลับมาปะเนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันอย่าไปไหนนะยังไม่ได้บีบนะว้ามันมาแล้วมันกระดิ่งด้วยมันดิ้นด้วย ไปแล้วอุ้ย ยังกี้เป็นตุ้นเลยกูเฮ้ย Thank you หน้าดูแบบหน้าแบบว่าไอ้นี่มึงทำไม่เป็นเหรอ
นี่มันหนักมากมึงจะสั่นมันหู
กูทำได้กูทำได้
เฮ้ยมันจะเป็นหัวไหมอะ
มึงไม่ได้ห่วงกูเลยความประทับใจของกูที่กูจะมาเล่นน้ำมันหมดไปตั้งแต่ตอนนี้คุณเซซันนิม บริการกูด้วยดีเยี่ยม มึงโกรธกูมา ไม่โกรธอะไรกูมา
นี่มันเนี่ยหมูไปกับมัน
กูต้อง กลับไปย่างหมูให้มึง เสียจะดี
ไม่ตีแล้วเขาทำยังไงอ่ะ
กลับไปวะ อย่าจะไปถามเขานะ เดี๋ยวถามเขาปุ๊บมึงจะโดน อีกช็อตนะ
มันจะถามนั้นหิวนี่พี่
อ๋อกูด่าอ๋อ thank you thank you นี่คนต้องช่วยกันเอง
สวยแถมใจดี
เออต้องจีบพากับไทยหน่อยแล้ว เราต้องตัดนะฮะมันจะได้เป็นชิ้นๆสุกเร็วๆ
นี่เพิ่งมากินโอเค
เฮ้ยอย่าเชี่ย แกไล่พึ่งนี้
มันจะโกรธทำไมมั้ง
ไม่โกรธหรอกแกไล่อย่างนี้ จ้างมาอย่ามันเข้าไปอย่ามันเข้าไป
ให้แนวป้องกันค่ะด้วย
เดี๋ยว จะเดี๋ยวสำคัญกว่าแก
โอ้ยยุงกัดอะไรนะเนี่ยคันมากเลย
อ่ะไหนไหนบอกรีวิวร้านนี้หน่อยครับเต็มสิบกูได้กี่เท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกเป็นคำด่า รู้สึกเป็นคำด่ามาเลย
ตัดภาพไปที่ตอนแรก
ที่นี่เหรอ
<laughs> กูต้องไปไหนอ่ะใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ไม่ตอนแรกมันก็ดูน่าสนใจนะแต่แบบพอเราเป็นคนต่างชาติเงี้ยมันคุยไม่รู้เรื่องเขาก็คุยกับเราไม่รู้เรื่องมันลำบากนิดนึงอะทุกคนแต่คือจริงๆร้านเขาดีนะบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเออมันแบบเป็นแบบ peaceful มากเลยมันธรรมชาติ
อ่ะชิมเห็นทำเป็นไง
อืมอืม
อร่อยเนาะ
ไอหมูเขาอร่อยว่ะมันนุ่มๆทุกคนหมูดี
อันนี้เหมือนเครื่องในเลยทุกคน
เนี่ยนะ
อืม
หนังไก่ไหมเหรอ
หรือว่ามันคือเห็ด
ฮะเห็ดเหรอ
อยากกินอันนี้ด้วยอ่ะพิซซ่าทะเลเหรอ
แล้วมันเขียนว่าซีฟู้ด
อ๋อ
ซีฟู้ดแจปง
เห็นกุ้งแล้วทุกคนถ้าทุกคนเห็นแรกๆทุกคนจะอาจจะไม่เห็นกุ้งแล้วเท่าไหร่นะถึงแกบอกแพง
อ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันประมาณเกือบหกร้อยนะน่าจะประมาณห้าร้อยกว่า
นี่ไงจะบอก
อะไรอีก
ตะเกียบหล่นแล้วใครต้องเก็บมาให้เขาใช้
วันนี้มันอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วเขาจะติดต่อพี่คนขายยังไง
ไม่จะดีทุกคนดูเขาให้ไก่แบบเป็นตัวไก่เขาใหญ่มากเดี๋ยวผมจะลองกินน้ำอุ้ยเฮ้ยมึงลองสองสนน้ำอารมณ์แบบไม่ไม่รสชาติไม่จัดจ้านอ่ะ
โห
มันแบบอารมณ์เหมือนยาจีนหน่อยๆอ่ะ
ใช่
เออ feeling แบบยาจีนนะคนดูแบบสมุนไพรจริงๆลองกินเนื้อดิ
เอามาทั้งอันเลย
มันเอาไม่ได้มันมันมันเขาไม่ตัดให้เลยอ่ะ
อ้าว
แม่งติดมาแบบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
มีไกลไหม
เออไกลไหมกูง้างนะเอาสิ
แล้วเรามีปัญหาชีวิตมั้ง
ว้าย
แค่เนื้อเขานะพี่มันไม่ใช่เนื้อ
มาแล้วมาแล้วกูชี้กูเนี่ยกูส่งซักนะไปลองอืมไก่ไก่ดีเป็นไก่ที่แบบเนื้อแน่นแล้วแบบไม่ได้แห้งทุกคนหนึบๆหน่อย
เออหนึบหนึบรู้สึกก็แบบแปลกใจมันมันหนึบหนึบ
แน่นๆหนึบๆอืม ใช่มันไม่เหมือนไก่ทั่วไปที่เรากินนะทุกคนแต่รู้สึกว่ารสชาติอะธรรมดาไป
หรืออาจจะเป็นว่าแกต้องกินกับข้าว
เอาไก่ได้ปะ
ฮะ
เอาไหม
เฮ้ยเหมือนข้าวเหนียวแต่ไม่เหนียวเท่าข้าวเหนียว
ไม่เข้าข้าวอะไรเนี่ย
จริงๆแกจะอธิบายเหมือนฉัน
อืมโอ้อืมข้าวอร่อยข้าวอร่อยมาก
อืม ข้าวมันกันดีมากเลยอ่ะ
ทุกคนข้าวเขาอร่อยมากๆข้าวมันเป็นข้าวเหนียวที่แบบไม่เหนียวแต่ว่าข้าวมันแบบเป็นมันๆหอมๆรสชาติแต่รสชาติจะจืดๆนะครับทุกคนอันนี้คือบอกเลยรสชาติจืดไหนลองอันต่อไปดิพิซซ่าทะเลเกาหลีนะทุกคนนี่สุ่มไปอืมลองอืมอืม
มันเป็นไงอธิบาย <laughs> อร่อย ทุกคน
น้ำจิ้มเค็มชิบหายแต่รสชาติอันเนี้ยอร่อยอยู่แล้วนะอย่าไปใส่น้ำจิ้มเยอะทุกคนรสชาติพิซซ่าเขาโอเคอยู่แล้วผมว่าดีนะอร่อยดีอ่ะเมนูท้ายยังไม่ลองปลาหมึกพีนัท
กินยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยแหละตัดแล้วกินเลย
ไม่ต้องต้มไม่ต้องย่างเลยเหรอ
ไม่ต้อง อ่ะจิ้มโชจูจัง
เคี้ยวยังไงพี่อย่าเคี้ยวเยอะนะหมอบอกห้ามเคี้ยวหนักอ่ะ
เอาบอก
ต้องดูดดูดไปเลยทุกคน เอ้ยนึกว่าแมลงวันเป็นผึ้ง ไป ไป สิ่งที่รู้สึกประทับใจที่นี่นะคะ น้องหมู
ใช่แค่หมูสามชั้นอันเดียว
กับข้าวทุกคนชอบข้าว
อันนี้เฉยๆ
อืม
กินแล้วรู้สึกเหมือนอาหารจีนมากกว่าอาหารเกาหลี
ใช่
อันเนี้ยยิ่งอร่อยนะถือว่าอร่อยเลย
อืม อะไรไม่รู้อะ ดังกรุบ
อ่ะมี
อ้าว
ไม่ทันละโอ้โห โอ้ยมาผมจะลองนี่ให้มันมันคืออะไรแต่เหมือนหนังไก่ดำเลย อุ้ย เผ็ดว่ะอุ้ยอร่อย
โอ้โห
ไม่กินกินจากกินจากด้านบนอีกข้างล่างมันเป็นล่างมันจะเหนียว แล้วก็เราจะลองลงไปที่ ลำธารธรรมชาติฮะไป อุ้ยเย็นเย็นชิบหายเลยทุกคนโอ้เย็นปะ
เย็นค่ะ
โคตรเย็นอะถึงว่านะเขาบอกให้มาหน้าร้อนดีแล้ว น้ำหนึ่งทำไมรองเท้าไปถอดตรงนั้น ไปถอดก่อน
บอกแล้วว่าเจ็บเขาเห็นคนอื่นเตรียมรองเท้ามากันหมดเลยทุกคน
Come on baby.
ดูเดือดอะมันไม่โรแมนติกเหมือนหนังเกาหลีที่ยังหญิงเลยเอา
เจ็บ
เหมือนเหมือนพ่อ เฮ้ยมันเย็นมาก
คือตอนเนี้ยที่เกาหลีนะครับคือ
ดูร้อน
ฤดูร้อนนะฮะอุณหภูมิประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศานะฮะแต่ว่าน้ำโคตรเย็นเย็นแบบเย็นแบบธรรมชาติมาก ใหญ่ ทำไมงั้นข้างหลังเก่งเริ่ม กิน
กินอะไร
กลิ่นมันสะพรึงเลยค่ะ
โอ้ร้านไม่ใช่แล้ว
โอ้ฉันเหยียบเหมือนฉันเหยียบโดนขโมยอะไรสักอย่างเลยแต่มันคือเนี่ย
มันคือสาหร่าย
นั่นมันคือตะไคร่น้ำไว้เนี่ยตรงเนี้ย
ทุกคนมันดีมากเลย
ดูโคตรใส
โอ้
โอ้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 
ให้เลือกไหมพี่
ไม่ได้
ชัวร์นะ
ไหนมาดูตรงไหน
ใต้เท้า
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
เขาไม่เข้าใจทริปนี้เลย
ทุกคนแต่มันน้ำมันใสจริงๆนะใสแบบพอๆกับหน้าผมเลยอ่ะเพราะผมใช้ Foreo ยู เอฟ โอ ทู ไง
อุ้ยนั่นน่ะดิทำไมใส่เหมือนหน้าเราเลยเนาะ
โอ้ มันเข้ามาด้านนี้ได้ไงเนี่ย
แกเคยไปเล่นน้ำตกบ้างปะ
ไม่เคยป้าไม่ให้ไป
เออเหมือนกันเลย
เพราะพ่อฉันเคยไปเล่นน้ำตกเว้ยแล้วก็ที่น้ำมันไหลเยอะๆ
เออ
ป้าเคยก้มหัวไปงี้เว้ย
แล้วไง
แล้วป้าว่าเอาหัวขึ้นมาไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือนมีผีมาดัก
ก้มไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนมีคนมาจัดแต่ไม่มีใครเลยตรงนั้นนะมีป้าคนเดียว
เราขึ้นมาได้ไง
ก็สุดท้ายก็แบบสักพักนึงเกือบตายก็ขึ้นมา เดี๋ยวพ่อกูแต่งเรื่อง เจอแมงมุม
แมงมุมน้ำเหรอพี่
แมงมุมตายเฮ้ยเจอปลาแล้วเจอปลาแล้ว
เอา
ปลามันแอบในหินปลามันแอบในหิน
ไหนไหนนะพี่
นี่หิน
อ๋อหิน
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลย
นี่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 
ไหนไหนไหนเฮ้ยนี่เจอตรงนี้
นี่นี่ ไหนนะอ๋อนี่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 
เฮ้ยเต็มเลยสองตัวอุ้ยมันได้ยินเสียงเราว่ะเพราะเสียงเราเป็นคลื่นชนิดหนึ่งนะทุกคนมันมีความสั่นสะเทือนพอผมพูดปุ๊บมันจะโดนผืนน้ำมันจะได้ยินเว้ยปลามันใช้ระบบสัมผัสตามตรงนี้ครับ กูพูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย ธรรมชาติขนาดไหนคิดดูว้าว ตอนนั้นไม่เคยเห็นว่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย สีสวยฮะคล้ายๆหนอนแล้วมันรู้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จนะฮะแล้วก็เตรียมตัวกลับไปจ่ายตังค์กัน
จะอย่างที่ไหน
เราไปขึ้นไปจ่ายข้างบน
เฮ้ย
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
เฮ้ย
อะไร
ทำไมวันนี้หน้าแกดูสุขภาพดีกว่าวันก่อนจังอย่าบอกนะว่าแกแอบไปใช้ Foreo ยู เอฟ โอ ทู ของฉัน ใช่แน่นอน
บ้าฉันไม่ได้ขโมยของแกมาหน่อยฉันก็พกของฉันมาเหมือนกัน
ฉันไม่เชื่อแกไปทำมาตอนไหนเพราะว่าตั้งแต่มาฉันเห็นมันมีอยู่อันเดียวก็คือสีฟ้าของฉัน
ถ้าเกิดใครอยากให้ผิวดูสุขภาพดีนะครับผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อ Foreo ยู เอฟ โอ ทู ไว้ข้างล่างนี้ที่ description นะสามารถกดสั่งซื้อตามได้เลยบอกเลยว่าแจ่มมากดีจริงๆนะครับทุกคนควรจะมีพกไว้มันคือของสำคัญในชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่แบบเราควรจะมีตลอดเวลาก็สรุปนะครับร้านเนี้ยก็รสชาติแบบว่ากลางๆไม่ได้แบบว่าไม่โดดเด่นอะไรขนาดนั้น
อืม แต่ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนใช้ได้อยู่
แต่อาจจะเพราะว่านี่คือความเห็นส่วนตัวไงแต่จริงๆแล้วคนเกาหลีอาจจะชอบกินซุปไก่อันนี้มากๆก็ได้
ใช่
เพราะว่าผมเห็นทุกโต๊ะสั่งหมดที่คุณได้รับแน่นอนคือบรรยากาศอย่างนี้ที่แบบหาได้ยากก็คือตอนเราสูดอากาศเข้าไปรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันมัน fresh มันสดชื่นมากต่อร่างกายทุกคนสิ่งหนึ่งที่ต้องรับให้ได้คือรอนานจริงๆนะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็
อืม แล้วก็การสื่อสารค่อนข้างยากนะทุกคนเวลาแบบเราจะสั่งของอะไรเงี้ยเขา
เหมือน ใช่ ใช่เขาคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ใช่นี้เราทำได้นะคะทุกคนเวลามาแคปรูปเลยทุกคน
เออพยายามแคปรูปใครดูคลิปนี้อยู่ก็แบบแคป ไปบอกเขาได้เลยดูจากคลิปเราไปได้เลยประมาณนี้ครับทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้เราไปที่ไหนที่แบบแปลกๆหรือธรรมชาติแบบว่า unseen ใน Korea อีกนะฮะบอกคอมเมนต์มาเยอะเราจะไปหาที่แบบว่าคนไทยไม่ค่อยรู้เราจะพาทุกคนไปเปิดโลกให้เจอสิ่งใหม่ๆที่แบบว่าไม่ได้เจอแต่สิ่งที่แบบคนไทยด้วยกันเจอมานานแล้วเราจะพาไปเจอสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันนะครับ ที่แปลกๆเนาะ ใครใครชอบคลิปนี้แล้วก็ให้ผมที่กดดิ่งผมไม่ได้กด subscribe กดไลค์วันนี้ไปแล้วเจอกันกับ
คลิปเกาหลีของเราพาทุกคนไปในที่ที่ unseen
อืมแล้วเจอกัน
เหรอ
อย่า ทัชชี่บอย
อะไรครับ
มาซีตา
มามาซีตะ
ต้องใจ ให้ตังค์ไม่พอ คำดาวโอเคคำดาวมือนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับก็ประมาณสามพันกว่าบาทนะฮะคือเนี่ยมันไม่มีอยู่ทั่วไปนะคนคือแบบหาเปิดแบบบังเอิญมากๆที่เจอมาเว้ยแล้วก็ลองถามเพื่อนเกาหลีต่อว่าเฮ้ยมันไปยังไงสุดท้ายคือมันไปยากมากเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบอกทางให้คนดูรู้ได้นะเพราะกูมาแท็กซี่ <laughs> นะ